อารุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ แม่แม่ วันนี้จะพาแม่แม่มาดูช้างน้อยน้องซันเดย์นะคะ ความสุขเขาล่ะนะคะ เด็กน้อยนอนตากแดด หนุนตุ๊กตา แม่แม่เอ้ยมาดูนะคะ นอนตากแดดค่ะ ทำยังไงจะทำความสะอาดให้ได้เนาะนี่สายแล้ว มามาแม่แม่มาดู มีเสียงกรนด้วยนะคะ ฟังฟัง มีความสุขแท้ เมื่อไหร่จะตื่นเนี่ย เอาน้องน้องน้องพลอยพลอยเอ้ย มาปลุกน้องซันเดย์หน่อย เนี่ย น้องหมา น้องช้างเล่นด้วยกันเด้อแม่แม่ <laughs> ดูงวงน้อยๆนะคะ ดูงวงน้อยๆ โอ้ยเนาะเดจ้า นอนตากแดดเหรอ นอนตากอากาศนะคะ แม่แม่มีความสุขเหลือเกินนะคะครอบครัวอบอุ่น ไม่อบอุ่นได้ยังไง แม่พัดวีให้ อ่าป้าเฝ้าอยู่ดูอยู่ข้างหลังนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็พี่โชคนะคะ พี่โชคกับยาย นะคะ บ้านเรานี่มีความสุขมากเลย อบอุ่นมากเลยนะคะ ตรงกลางก็มีต้นสับปะรดนะคะ <laughs> อ่ะ อากอดกอดเด้อแม่แม่เอ้ย มากอดกอดท่านอนเด้อ โอ้ยอิจฉาจังเลยนะคะ แม่แม่จ๋า นอนตากอากาศนอนตากแดดนะคะ แสงแดดตอนเช้านะคะเอ่อถ้าเป็นว่าเด็กน้อยนี่ตัวเหลืองนี่ก็คุณหมอก็จะให้รับแสงตอนเช้านะคะเออดูดูนะคะ เด็กน้อยนอนรับแสงตอนเช้านะคะ <laughs> เออตัวเหลืองก็หมดแล้วเด้เอ้ยตื่นเนี่ย ตาจะทำความสะอาดให้เนี่ย ตื่นตื่นได้แล้วพลอยเอ้ยพลอย อ่ะพลอยเอ้ยมาปลุกซันเดย์หน่อยเร็วน้องหมาน่ารักด้วยนะคะ คุณแม่เด้อ <laughs> หาดูยากนะคะ คุณแม่จ๋าเด้อ อืม แม่ก็พัดวีให้ ได้ยินเสียงไหมฮือเลยนะคะ เสียงนอนกลน นอนตากแดดค่ะ นอนนอนตากอากาศตากแดดตอนเช้า แดดอ่อนๆนะคะคุณแม่ อะไรจะมีความสุขดูงวงน้อยๆนะคะ <laughs> โอ้ยตากับยายนี่ก็ทำความสะอาดให้ตอนเช้า อบอุ่นมากเลยนะคะ คุณแม่ท่านไหนอยากมากอดมาสัมผัสชีวิตจริง อ่า ตากับยายก็ มาได้นะคะ คุณแม่ยินดีต้อนรับนะคะ <laughs> ดูขา <laughs> โอ้ย เป็นตาสั่งแต่นอตื่นตื่นซันเดย์เออภาษาสวยเขาว่ายูลยูลเดเอ้ย เดยูล เด อ่ะ ภาษาสวยเขาว่าตื่นนี่เขาว่ายูลนะคะ คุณแม่ ภาษาสวยวันละคำยูลยูลเด้ยูลยูลตาหนึ่งว่าความสะอาดอ่อนเด้ยูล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 เลย ยูลเลยเด้ยูลเลยบิ๊กไอมอ นอนทำไมสายแล้วตื่น ยูลตาไงแล้วยูลอ่ะมาดูความน่ารักนะคะ <laughs>